ทำไมไลฟ์สดถึงไม่มีใครดูวันนี้นะคะ หลายสาเหตุนะคะที่เราไม่มีคนดูก็เพราะว่า 1. เราได้แจ้งเตือนคนก่อนหรือเปล่า ว่าเราจะมาไลฟ์สดช่วงเวลากี่โมง 2. เราแต่งตัวภาพลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นที่สะดุดตาไหม เราต้องสร้างภาพความแตกต่างของเรานะคะ เราต้องเป็นคนที่ สร้างความแตกต่างแปลกใหม่ สร้างสีสันนั่นเองนะคะ จะทำให้เป็นจุดสนใจของการไลฟ์สดนั่นเอง ข้อที่ 3 ภาพของการไลฟ์สดเนี่ยสวยไหม สว่างไหม หน้ามืดไหม คุณต้องเช็คตรงนี้นะคะ 4. คุณเอากล้องเข้ามาใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่า คุณต้องเช็คนะคะ เพราะว่าถ้าไลฟ์สดเนี่ย คุณเอามาจ่อตัวเองมากๆแบบนี้มันก็ไม่โอเค ออกให้มันห่างสักนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณจะต้องเตรียมเนื้อหาค่ะ เตรียมคอนเทนต์นั่นเอง ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คน ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกเพจหรือลูกค้าของคุณอย่างไรนะคะ ข้อที่ 5 ความสม่ำเสมอค่ะ คุณไลฟ์สดทุกวันไหม ไลฟ์สดเวลาเดิมไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำทั้ง 5 ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ครูบอกเลยว่ายากมากๆค่ะ ที่จะทำให้คนมาดูคุณ ครูแถมให้อีกข้อนึงนะคะ ก็คือข้อที่ 6 คุณต้องไลฟ์สดให้สนุกสนานค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้เขาไม่เครียด เพราะคนเนี่ยเขาก็เครียดอยู่แล้วอะถ้าเรายิ่งไปทำให้เขาเครียดเนื้อหาแน่นๆหนักๆ บางทีเขาก็ไม่อยากดูนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับกันดูนะคะ บางทีอาจจะทำให้คนดูเนี่ยครูเชื่อว่าคุณปรับนิดนึงเนี่ยจะทำให้คนดูคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมไปทุกแพลตฟอร์มนะคะ ด้วยรักจากใจครูดีนี่ค่ะ